ไอ้เบนซ์มันก็ซอยข้างหลัง
ไอ้เบนซอยอยู่
อุ้ยเบนซ์ซอยอยู่เหรอ
ไอ้เบนซ์ซอยอยู่ พอช่วงตามปุ๊บกูว่าเสียงเหี้ยอะไรวะ
EP นี้อะไร EP นี้อะไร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 
เขาเรียกกันว่า EP ขี้ละน่อง ไปเลยมาวันแรกย้ายมาสองคนลายท่วมเลยหน้าเนอร์แทง เดินเข้ามาสารเด็กอ่ะ เดินเข้ามามองพวกเราแบบนี้เลย เฮ้ยเด็กคนนี้มันได้เรื่องว่ะเราก็เลยบอกไอ้พวกไอ้โจวัดพับพวกเฮ้ยเด็กคนนี้แม่งได้เรื่องว่ะ ป๊าบเข้าไปในกองงานพี่ใหม่ให้มันเนี่ยขึ้นมาเป็นแบบว่าหัวงานกูงาน
เฮ้ยใช่เหรอ
ขึ้นเป็นหัวงานตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้เป็นอะไรมากมาย ขึ้นมาเป็นหัวงานเช้ามาฟุบเอานะยัดแม่เดี๋ยวใครวันนี้ใครไม่เสร็จนายตัดเดี๋ยวเจอกู เฮ้ยยัดแม่เจอกับใคร กูถามว่าเจอกับใคร เบนซ์โอรสนั่งอยู่โจกับเบนซ์ก็กินกาแฟด้วยกันตอนนั้นโคกย้ายไปแล้ว โจกับเบนซ์ก็กินเฮ้ยเบนซ์ไอ้เหี้ยกูว่านี่มันได้เรื่องว่ะ เฮ้ยแม่งซามูดีๆนี่เองอะ เราก็ไม่คิดอย่างนั้น ไปฟุบอีกวันหนึ่งขึ้นไปเล่นเนี่ย ไปเด็กข้างบนห้องเด็ก ใครลงมาเลยกี่ขามา
ใครพูด
ไอ้ออนไลน์ฟังดอกแดกไลน์ฟัง เอ้ย ปึ๊บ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 แจกกันเฟิบไอ้เต๋าเรามาทูไลน์ฟัง ปั๊บแจกไปฟุบแจกกันไปแจกกันมาหน้าเริ่มเครียดเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เย็ดแม่โดนเด็ก เย็ดแม่หน้าเริ่มเหลือ2 นิ้วแล้วเนี่ย
แล้วดาวอ่ะดาวอยู่ปะ
ตาดาว ไอ้ดาวแม่งเริ่มจะหลุดไปทีละอัน มันมีอยู่3 อันใช่ป่ะล่ะดาวแม่งแบบว่าเหงื่อแม่งปิดไปแป้งเปิ้งอะไรทับไปอ่ะปุ๊บเล่นกันไปเล่นกันมาไอ้นั่นเขาบอกเอ้ยกูเลิกกันนะแม่งจะเช้าอยู่แล้ว ก็มันบอกเปิดเดียวไอ้ที่แม่งบอกเปิดขังไอ้สัตว์กูก็งงเอ้ย ไอ้นี่อะไรอ่ะรัก ปุ๊บ ก็นั่ง
เดียวเปิดขัง
ก็เปิดขังจริงๆมันไอ้ตาดาวมันขอแก้เปิดขังเลยก็โดนอยู่ประมาณสัก แถวครึ่งก็คือ ก็แถวครึ่งก็คือว่าตอนนั้นใช้บุหรี่อยู่ก็ประมาณ15 ซอง เช้าลงมาเด็ก จากที่แบบว่าเดินแบบว่าไม่เอาไหลเช้าลงมาเดินแบบ โจกับเบนซ์นั่งกินอยู่ แล้วก็มีพวกไอ้นัดแมวพวกไอ้เป๋นั่งเดินไปหาไอ้เป๋กับนัดแมว นัด ไอ้กู้บุหรี่ใครหน่อย มึงไปคุยกับเสือเบนซ์เลย นี่มาคุยกับเสือเบนซ์เนี่ย พี่เบนซ์ผม กู้ บุหรี่หน่อยไอ้เบนซ์เขาไม่มีเขาพึ่งเราอยู่ตอนนั้นอ่ะ มึงคุยกับหัวหน้าบ้าเลย โอ้โหเราก็เลยทำ
หัวหน้าบ้าเหรอ
หัวหน้าบ้าเรียกหัวหน้าบ้าจะย้ายแดนร้องไห้ สไตล์เขาอยู่แล้วเพื่อบีบน้ำตาให้เราเอาตังค์ให้เขาไปปิดพี่เพื่อจะไม่ย้าย เราก็เลยบอกเลย
เฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ย
โอ้ยขอบมากพี่
มีค่าเหล้าเหรอ
โอ้ยใจเย็นเถอะ
โอ้ แน่นอนแน่นอนต่อคนละ50โอเค
คนละ50คนละ 50 ปั๊บเราก็เลยบอก ไอ้เบนซ์ก็บอกนู่นมึงคุยกับหัวหน้าบ้าเขาเลยตาดาวมาเลยฟื้บเราก็ชอบอยู่แล้วก็ป่ามันแบบว่า
โอ้
เฮ้ย
ย เฮ้ย
โอ้โหถ้าไหลมาแบบนี้แล้วก็
เฮ้ย
มึงถ่ายนี่มึงถ่ายกับกูยันเช้าไปเลย ปึ๊บ ก็นั่งคุยฟึบตาดาวเขามาฟุบเขาบอก พี่โจ้ ผมขอกู้กาแฟเลย เฮ้ยแล้วมึงไปทำอะไรมา ไอ้เหี้ยกูแต่งตัวเสื้อขาดขาดตวงไอ้เหี้ยกูไม่ได้มีอะไรมึงรู้จักผ้าคีริ้วห่อทองป่ะ มาแล้วบอก ผมไม่รู้จัก งั้นเดี๋ยวมึงเจอเลย กล้วยห่อขี้ ไปฟุบไอ้เบนซ์ก็บอกว่าก็ทำตามที่ไอ้โจ้มันบอกแหละ ไปฟุบไปเลย ไอ้
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เป๋ เราก็เรียกไอ้เป๋ไอ้เป๋ถามทำไมพี่มึงไปทำข้างหลังเลยสโต เอาผ้าคลุมอะไรให้ดีมันเป็นงานใช่ปะล่ะงานเราก็ผ้าคลุมปึ๊บ บอกให้ตาดาวไปรอข้างในผมสมทบทุนพี่
เฮ้ย
โอ้ยรักตายเลยท่านนี้ยันเช้านะกูบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวแบ่งกันคนละครึ่ง
โอเครู้เรื่อง
เฮ้ยชัดเจน
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่แค่
โอ้นี้
ไม่แล้วไม่มาเก็บไปที่กูก่อนนะโจ้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแบ่ง
โอ้โห โอเคโอเค
ก็ไป
ฟังอยากฟังฟังได้ไหมน่ะ
ตาดาวออกมาเลย เฮ้ยพี่ให้ผมไปทำอะไรวะข้างใน มึงไปนั่งรอเหอะ สัตว์ มาไอ้เป๋ก็ให้ตาดาวเข้าไปนั่งรอข้างในตาดาวก็นึกว่าทำอะไรวะมานั่งรอ ทำอะไรก็ไม่รู้ไอ้เบนซ์มาเลย เบนซ์มาแล้ว
เบนซ์ได้ไง
เบนซ์กับโจ้เดินมา จูบหัวใจมาจูบแม่ ไอ้เหี้ยแล้วสไตล์เขาอย่างนี้อยู่แล้ว
เบนซ์ไหนเบนซ์ไหน
เบนซ์โอรส ชื่อนี้แม่งสถานภพ ไปเลยเข้ามาโจมานี่เลยตามมา ถามทำอะไรพี่ทำอะไรอ่ะ ไอ้เฮียมึงก็รู้อยู่แล้วกูไม่เอาเลยกูยกให้มึงเลย15 ซอง เดี๋ยวกูปิดให้ด้วย มึงจะเอาไปใช้อีกแล้วล่ะ เราพูดแบบว่าผู้ใหญ่อ่ะมึงจะเอาไปใช้อีกเปล่าเดี๋ยวมึงเอาที่กู ไอ้เบนซ์มึงรีบๆทำไอ้เฮียเดี๋ยวคนมาไอ้โจ้แล้วมึงไม่ทำเหรอ มันก็ด้วยก็ได้วะ ปึ๊บ นี่พอปึ๊บ ไอ้เบนซ์เรา อยู่แล้วเราก็รู้อยู่แล้วสไตล์เราไม่เอาตูดอยู่แล้ว
ตุยด้วย
เบนซ์เขาใส่เลย
พี่กินน้ำหน่อยครับ
เฮ้ย
โอ้โห
แบงค์อะไรมั่งกูดูเป็นพยานหน่อย
อย่าเพิ่ง มันสี
เดี๋ยวมึงก็บอกแบงค์20หมดเลยอีก
เบนซ์เขาใส่เลยตั้ง เสียงแม่งออกเลย กูเอาละ กูว่าละกินเหี้ยอะไรไว้สัตว์ไอ้เหี้ย เย็ดแม่ขี้แม่งลาดออกมาไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
คือที่มา
เออเนี่ยแหละเบนซ์ขี้ลาดน่อง ยัดแม่และนี่ตอนก่อน
เดี๋ยวก่อนขอเสียงนิดนึงเมื่อกี้มันถ่ายไม่ทัน
ก่อนหน้านั้นก่อนนี่เขาดู
เออ
จำ พี่นี่มันพูดกันเลยนะ มันพูดนะว่า พี่จะดีเหรอ เออมึงทำเหอะไอ้สัตว์เร็วๆเหอะเดี๋ยวคนมา แล้วเอากระบองเนื้อตีหน้าตีตา
เออไม่เหรอ
ตีหน้าตีตาไอ้เบนชอบอารมณ์แบบว่า อารมณ์ขออารมณ์มาก่อนเฟิบดูดเสร็จปุ๊บ โจโจมึงดูดปากกับมันเนี่ย เย็ดแม่ ไอ้หน้าไอ้เหี้ยไปไอ้เบนเดี๋ยววัวทืบแม่งเลย กูเป็นคนหามาเนี่ย เราเมาเลย เดินออกไปเลยไอ้สัตว์ดูให้มาดูดปาก ไอ้เหี้ยเราเมาเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยเราก็เลยบอก
เหี้ย
เราก็เลยบอกไอ้สัตว์เราเดินกลับมา ไอ้เหี้ยตังเราอ่ะเราเอามึง ตังให้กู ไอ้เหี้ยเราก็ขอร้องมันอ่ะไอ้เหี้ยมันจะเสร็จแล้วอ่ะตอนช่วงมันตำให้เราอ่ะ มันก็ตำให้เราอย่างเงี้ย ไอ้เบนซ์มันก็ซอยข้างหลังอ่ะ
อุ้ยเบนซ์ซอยอยู่เหรอ
ไอ้เบนซ์ซอยอยู่ พอช่วงตำปุ๊บกูว่าเสียงเหี้ยอะไรวะ มึงไม่ต้องถามเลยว่าเสียงอะไร
ไอ้เหี้ย
ไอ้ชาติหมา เฮ้ยไอ้เบนซ์ เสียงไม่ใช่เสียงอย่างเดียวแล้วไอ้สัตว์กลิ่นเหี้ยอะไรเนี่ย เย็ดมาก แม่งไหลออกมาเหลืองออกมาเลยอ่ะเหมือนท้องเสียมึงเคยเห็นป่ะที่แบบว่าขมิบไม่ทันอ่ะโอ้โหแล้วแม่งออกมาเป็นก้อนก้อนก้อนนิดๆอ่ะ โอ้โห กูลุกเลย กูบอกเลยว่ากูลุกกูไม่เอาอะไร
แล้วเสร็จไหม
ไอ้เบนซ์เสร็จ แต่โจ้ไม่เสร็จ โจ้ไปเหนียวต่อ เพราะว่าแม่งก็ไอ้เหี้ย ตังเราอ่ะ ก็ให้เด็กดูข้างหน้าไว้ว่าอย่าให้ใครเข้าบล็อกอันนี้ บล็อกข้างหลังตรงหน้าข้างหลังห้องพ่อ เราก็ ไม่เราก็ต้องนึกหน้าคนอื่นแล้วถ้าหน้าตาดาวไม่ไหวแล้วมันเหม็นเหลือเกิน พอนะ
โอเคโอเค โจ้บ้าโจ้บ้า
ใหญ่โตแล้ว